สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะหนูเป็นชื่อน้องไอนะคะมาจากกลุ่มของ
ครับ
New Gen เชียงรายค่ะนี่พี่แพรวค่ะจากกลุ่ม
โอ้ครับ ครับ
New Gen เชียงรายเหมือนกันค่ะ
ครับคุณแพรวครับสวัสดีคุณไอซ์คุณแพรวสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีพี่ทีมเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะก็
ค่ะ
กลุ่ม New Gen เชียงรายของเรานะคะ เป็นกลุ่มอาสาสมัครที่อยากจะพัฒนาเชียงรายค่ะ
อืมอืม
หลาย ๆ ด้านค่ะ ก็เป็นการรวมตัวของกันของเยาวชน
ของกลุ่มเยาวชนค่ะ
โอ้ครับครับครับ
ก็วันนี้ก็อยากจะมีประเด็นคำถามเล็ก ๆ น้อยๆ
อืม
อยากสอบถามทีมนะคะในฐานะที่เราเป็นกลุ่ม
ครับ
New Gen เนี่ยเราได้มีการลงพื้นที่ชุมชนต่างๆ
อ๋อ
เราสังเกตได้ว่า มันจะมีช่องว่างระหว่างคนรุ่นใหม่
อืม
คนรุ่นเก่า
อืม อืม
ในเรื่องของ สังคมและการเมือง ก็เลยอยากจะขอคำแนะนำจากพี่ทิมว่าเราจะทำยังไงที่จะเชื่อมโยงคนสองรุ่นนี้ให้เขามีความเข้าใจตรงกันค่ะ
อืม ครับ ครับครับก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะของเชียงรายหรือว่าของประเทศไทยอย่างเดียว มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจ แล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกัน ซึ่งในเรื่องการสิทธิเสรีภาพในการคิดในการพูดเนี่ยมันต้องเป็นมีความแตกต่างกันแล้วไม่ใช่แค่ในเรื่องของวัยอย่างเดียว ในเรื่องของเพศสภาพ ในเรื่องของศาสนา ในเรื่องของความเชื่อทางการเมืองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องหาฉันทามติใหม่ อันชัดเห็นฉันทามติใหม่หรือว่า consensus ในการที่จะมาพูดคุยกันทำให้คนที่ ต่างความคิดต่างวัยเนี่ยสามารถมาขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยพร้อมกันด้วย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนรุ่นใหม่มีกำลังวังชา มี ความรู้ในการที่จะเข้าหาข้อมูลความคิดสร้างสรรค์ สิ่งที่เป็นเรื่องของระบบการศึกษาที่ทำมาทำร้ายคนรุ่นใหม่ของคนประเทศไทยไม่ได้ถึงว่าแม้เมื่อกี้จะมีคนบ่นว่าการศึกษาไทยแย่อย่างงู้นแย่อย่างนี้ แต่ผลผลิตที่ออกมาก็ยังกลายเป็นกลุ่มคนอย่าง NGN ที่ต้องการที่จะพัฒนาเชียงรายต่อไปได้และในขณะเดียวกันคนรุ่นเก่ารุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าของเราเนี่ยก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ แต่สิ่งที่ต้องการก็คือว่าต้องเข้าใจแล้วก็พูดกันด้วยวุฒิภาวะด้วยเหตุด้วยผลว่า ท่านอาจจะมีประสบการณ์แต่โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว บางเรื่องประสบการณ์ใช้ได้บางเรื่องใช้ไม่ได้ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเข้าใจว่าไอ้ความรู้ความสามารถอะไรที่เรามาเนี่ยมันมาจากอินเทอร์เน็ตมันมาจากการอ่านหนังสือมันมาจากการฟังมันไม่ได้เป็นอะไรที่ได้พบกับความจริงแต่ทำไมเราสองคนไม่มาorganize กันใหม่ให้มันเป็นเหมือนกับเป็นพีระมิดโดยที่ให้ผู้ใหญ่เป็นฐาน เราให้เด็กรุ่นใหม่ของพวกเราเนี่ยเป็นคนไปที่ต่อยอดถ้าเกิดเราหาฉันทามติที่จะพูดคุยกันตรงนี้ได้ด้วยความเคารพซึ่งกันและกันโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับอายุไม่ต้องเกี่ยวกับเพศไม่ต้องเกี่ยวกับฐานะเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้รับโอบรับความแตกต่างความหลากหลายของสังคมไทยและทำให้มันกลายเป็นประโยชน์ได้อันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องสำคัญซึ่งคงไม่มีทางลัดที่จะบอกว่าโอเคดีดนิ้วแล้วพรุ่งนี้จะดีขึ้นแต่มันเป็นการแลกเปลี่ยนกันด้วยเหตุด้วยผลและสันติวิธีและไม่มีการใช้ความรุนแรงทั้งวาจาและกายต่อกันและกันเคารพซึ่งกันและกันอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำครับ
ค่ะก็สำหรับคำถามนะคะจากพอดีจะเป็นใกล้จะเป็นบัณฑิตจบใหม่นะคะ
อ๋อครับ
ค่ะก็อยากจะขอคำแนะนำจากพี่ทิมว่า
อืม
เราจะกลับไปพัฒนาชุมชนหรือว่า วิสาหกิจชุมชนได้ยังไงเพราะว่าบัณฑิตจบใหม่ในยุคนี้ค่ะตกงานเป็นจำนวนมากแล้วก็เหมือนกลับบ้านมือเปล่า
อืม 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 อืมอืมคำถามสั้นๆก็คือว่าการกระจายโอกาสให้กับคนที่อยากจะกลับบ้าน
เนี่ยค่ะ
ไปทำงานซึ่งพอพูดถึงเรื่องการกระจายโอกาสเนี่ยมันก็ไม่มีทางลัด กระจายโอกาสก็คือการกระจายอำนาจกระจายอำนาจก็คือกระจายการตัดสินใจจากส่วนกลาง
ค่ะ
แล้วก็กระจายงบประมาณที่จะต้องตามมาทุกอย่างมันกระจุกอยู่ในกรุงเทพกับชนชั้นนำศักดินาของประเทศแต่มันไม่มีการกระจายออก
ใช่ ใช่
ถ้าคุณไม่กระจาย ทิศทางของการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองของโลกจะบังคับให้คุณกระจายเองอย่างเช่นโควิดเป็นต้นก็ต้องถามกลับไปว่าการที่งบประมาณก็ดีเศรษฐกิจของประเทศผูกอยู่กับกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ผูกอยู่กับการท่องเที่ยวพอโควิดมาแล้วมันต้องมีการล็อกดาวน์เท่ากับมือซ้ายของประเทศไทยถูกไพล่หลังและไม่สามารถที่จะทำงานได้ แล้วปล่อยให้อีก70กว่าจังหวัดที่เหลือไม่สามารถที่จะพยุงเศรษฐกิจไทยไปต่อได้อันนี้เราต้องอธิบายกันให้เข้าใจว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของคนเชียงรายหรือว่าของคนกรุงเทพถ้ากรุงเทพโดนปิดคนเชียงรายต้องกลับเข้ามาเสริมโอกาสเศรษฐกิจได้ มันก็ไม่ใช่อะไรที่ตื้นเขินที่จะบอกว่าโอเคมีนโยบายคูปองจ้างคนทำงานใหม่ถ้ามีบริษัทในเชียงรายต้องการจะจ้างบัณฑิตจบใหม่ 50% ไม่เกิน 9,000 บาททำให้มีโอกาสที่จะจ้างได้ 18,000 บาทอันนั้นมันเป็นเหมือนกับ ยาทาไม่ใช่ยากินแต่ยากินจริงๆมันต้องกระจายโอกาสกระจายอำนาจกระจายความเจริญกระจายทุกสิ่งทุกอย่างออกไปในแต่ละภูมิภาคในแต่ละจังหวัดทำให้มันมีงานดีๆให้คนเชียงรายอยากกลับมาพัฒนาเชียงรายเพราะเขาสามารถที่จะเลี้ยงปากท้องแล้วก็ครอบครัวของเขาได้อันนี้มันเป็นระยะยาวที่จะต้องทำกันในระยะสั้นมันก็อาจจะทำอย่างนั้นได้แต่ถ้าเราไม่กระจายออกสักวันหนึ่งเราก็จะต้องโดนโลก บังคับให้เราต้องกระจายออกอยู่ดี ครับ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆจากคุณทีมนะคะ
อืม อืม
ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะว่าเดี๋ยวพวกเรายังไงก็จะไปต่อยอดในคำแนะนำด้วยนะคะแล้วก็
อืม ครับครับครับ ครับครับครับ
อยากให้คุณทีมแนะนำเพจของพวกเราด้วยนะคะแล้วก็
ครับเพจ NGN
เจนเชียงราย
ใช่ค่ะ
New เป็นมาย่อมาจาก New
New
Generation Network
Generation Network
ใช่ค่ะ
แล้วก็เชียงรายภาษาไทย
เชียงรายค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือเข้าไปที่ Facebook NGN ย่อมาจาก New Generation Network แล้วก็ต่อเว้นวรรคแล้วก็เชียงราย เป็นเครือข่ายของคนรุ่นใหม่ลูกหลานคนเชียงรายที่ต้องการที่จะพัฒนาเชียงรายด้วย2มือกับ1สมองของเขาเอง
ค่ะแล้ว
พวกเราต้องสนับสนุนพวกเขาครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ